โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ อัปเดตกิจกรรมนะครับ เว็บไซต์ลงทุน TCVR นะครับ ก็สำหรับเว็บนี้เนี่ยเขามีเป็นกิจกรรมนะครับ ลุ้นรับซองอั่งเปานะครับ 17,000 บาทในแต่ละวันเนาะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมี3ช่วงเวลานะครับให้ไปลุ้นรับซองอั่งเปา ซึ่ง อั่งเปาแต่ละซองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการลงทุนของแต่ละคนนะครับถ้าใครที่ลงทุนใน แพ็กเกจที่สูงนะครับก็จะได้ลุ้นพวกอั่งเปาที่มันมีมูลค่าสูงนะแต่ถ้าใครที่ลงแพ็กเกจแรกๆเนี่ยก็จะได้ลุ้นอันนี้นะครับ โดยกิจกรรมอั่งเปาตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นID Line ของแอดมินเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ติดขัดปัญหานะครับหรือว่า มีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code Line ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทักไปสอบถามพูดคุยกับแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ ก็สำหรับเว็บนี้นะครับการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกลงทุนประมาณ6ระดับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลาในการลงทุน นะครับประมาณ7วันนะครับ14วันอะไรประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่ละอันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น7วันทุกอันเลยนะครับการลงทุนขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ330 บาท นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะลงทุนกับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะผมเคยทำคลิป รีวิวไปแล้วทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปไล่ดูในช่องผมได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ